หลังจากที่นักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชครับได้รับการประกันตัวชั่วคราวนะครับโดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเป็นเช็คจำนวนเงิน 5 ล้านบาท และมีเพียงพิ้งกี้เท่านั้นครับที่ได้รับประกันตัวชั่วคราวออกมานะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเข้าไปอยู่เรือนจำนานกว่า 3 เดือนในคดี Forex-3D ครับที่เป็นคดีดังให้คนให้ความสนใจนะครับซึ่งหลังจากที่ได้รับอิสรภาพครับพิ้งกี้นั้นยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยที่เฝ้ารอติดตามต่างสงสัยว่าเธอหายไปไหนและทำอะไรอยู่ล่าสุดครับคุณแอนนานะครับได้ออกมาเผยผ่าน Facebook แจ้งให้แฟนๆได้ทราบครับติดต่องานพิ้งกี้ไปล่าสุดผู้จัดการบอกไม่กล้ารับไม่กล้าขยับน้องไปถือศีลเข้าใจนางเลยคือมันจะมีทั้งคนที่จับผิดและคนที่เป็นกำลังใจแต่ชีวิตก็ยังต้องเดินต่อไปครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ